แบบนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ออกมาตกปลาหมายชายฝั่งธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็จะตีห้าครึ่งนะครับ เรานัดเพื่อนไว้คนหนึ่งนะครับ มาตกปลาด้วยกันนะครับ วันนี้ ไงเดี๋ยวไปลุยครับ ติดตามผลงานด้วยครับ
ตี ตีคว่ำเลยนะตีความลึก
อ๋อ นอบโดนนะครับ
น่าจะเป็นปลาเก๋า
ไงครับปลาอะไรเอ่ย โอเคครับปลาเก๋าปลาเก๋ามาแล้ว ยกโชว์หน่อยครับ ตัวสวยนะครับโอเค หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มเช้านี้
ไม่ได้
ครับผมสวยครับสวย
โดนนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับน่าจะเป็นแดงเขี้ยวนะครับ โดนแล้วครับ ต้องปั๊มหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นแดงเขี้ยวหรือเปล่านะฮะ อันตรายจะเข้าหินนะ แดงเขี้ยวจริงนะครับ ไซส์สวยเลย โอ้หลุดนะครับโถ เขี้ยวไซส์สวยนะครับ เวลาเล่นไอ้ปลาแดงเขี้ยวนะครับ เราต้องพยายามปิดเบรกแล้วก็งัดมันออกมาให้ได้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกปลากระลังแดงหรือแดงเขี้ยวเนี่ยมันชอบเข้าพวกปะการังพวกหินนะครับ ถ้ามันกัด มันกัดแล้วเรารู้สึกว่ามันมุดเนี่ยครับ เราต้องจะต้องรีบล้างเลยนะครับ มันจะต่างจากพวกปลาสากนะครับ พวกปลาสากมันจะกัดแล้วมันจะพุ่งออกนะครับ มันจะไม่มุดนะครับ พวกแดงเขี้ยวนี่มีโอกาสเสียเหยื่อสูงมากนะครับ ถ้าเราไม่ทันมันนะครับ วันนี้น้ำไม่ค่อยดีนะครับ สายชาวบ้านก็คือน้ำเสียนะครับ น้ำไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ ไหลขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ไหลลงอย่างเงี้ยครับ อาการของน้ำแบบนี้ปลาจะไม่ค่อยล่าเหยื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าออกซิเจนในน้ำจะน้อยครับ เพราะไม่มีการไหลตัวของน้ำนะครับ น้ำเริ่มไหลขึ้นแล้ว มันจะไหลไม่นานครับ มันจะไหลสักพักหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ไหลกลับนะครับ มันจะไม่ไหลต่อเนื่องเหมือนว่าช่วงหัวน้ำนะครับ ที่ว่าไหลขึ้นสุดแล้วก็ไหลลงสุดอย่างเงี้ยครับ ถ้าตีผิวน้ำสักพักแล้วไม่มีกัดนะครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็นพวกปลั๊กมั่งนะครับ เพราะว่าน้ำแบบนี้มันการกระตุ้นการไล่กัดไล่ชาร์จเหยื่อของปลามันน่าจะน้อยนะครับ เราลองเอาพวกปลั๊กนะครับ ลงไปหามันดูนะครับ เอาไปว่ายใกล้ๆปากมันนะครับ เผื่อมันจะกินมั่ง <laughs> ไม่บอกนะฮะโอ้ย โอเค ดีนะครับไม่ต้องปลด <laughs> สาก แล้ว สาก ป๊อก ป๊อกไซส์ครึ่งโลนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับตอนนี้ ไป ตอนนี้ก็ใกล้เจ็ดโมงแล้วครับเดี๋ยวก็ออกจากหมายนี้นะครับวันนี้น้ำไม่ค่อยดีนะครับปลากัดยาก สำหรับน้าๆที่เคยมาเที่ยวนะครับหรืออยากมาลองตกหมายนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้มาช่วงเช้านะครับสักตีห้า ตกถึงประมาณเจ็ดโมงนะครับ เพราะว่านะครับหลังจากเวลาเนี้ยนักท่องเที่ยวเขาจะเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวน แก่นักท่องเที่ยวนะครับแล้วไม่ให้ชาวบ้านเขาว่าเราได้นะครับ ส่วนช่วงเย็นก็สัก หกโมงนะครับดูนักท่องเที่ยวนะครับถ้านักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะก็เราก็เข้ามาตกนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับชาวบ้านก็อาจจะไม่ให้เราเข้ามาตกนะครับ ก็ฝากนะนะไว้ด้วยครับหมายนี้